ใกล้หมดเวลาแก้หนี้ในโครงการคุณสู้เราช่วยแล้วนะครับ รีบลงทะเบียนก่อนหมดเขตภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 68 นี้เท่านั้น ผ่านเว็บธนาคารแห่งประเทศไทย www.bot.or.th/คุณสู้ เป็นหนี้เสียก็เคลียร์ได้ ปิดหนี้ได้ไวไปต่อได้เร็ว ลูกหนี้ท่านไหนได้รับ SMS จากธนาคาร ให้รีบไปสมัครเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยได้เลยครับ ซึ่งใน SMS จะไม่มีการแนบลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าไม่แน่ใจกลัวเป็นมิจฉาชีพ ให้ติดต่อกลับหาธนาคารเจ้าหนี้ หรือสอบถามที่สาขาธนาคารที่ใช้บริการ ส่วนคนที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้ว เจ้าหน้าที่จะทยอยติดต่อกลับภายใน 10 วันทำการหลังการลงทะเบียนสำเร็จครับ โครงการนี้มี 2 มาตรการย่อย คือจ่ายตรงคงทรัพย์กับจ่ายปิดจบ คลิปนี้ขอลงรายละเอียด มาตรการจ่ายปิดจบ ว่าลูกหนี้จะได้ประโยชน์อะไรบ้าง มาดูคุณสมบัติของลูกหนี้ที่เข้ามาตรการนี้ได้กันก่อนนะครับ คือหนี้เสียทุกประเภทที่เป็นหนี้บุคคลธรรมดา เช่น บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดและอื่นๆครับ ที่มียอดคงค้างเหลือไม่เกิน 5,000 บาท โดยไม่จำกัดเวลาทำสัญญา ดังนั้นย้ำนะครับ 2 คุณสมบัติสำคัญที่จะเข้ามาตรการนี้ได้ ต้องเป็นหนี้บุคคลที่เป็นหนี้เสีย ค้างชำระมาแล้วเกิน 90 วัน และยอดคงค้างไม่เกิน 5,000 บาทสำหรับสิ่งที่ลูกหนี้จะได้ คือมาตกลงชำระหนี้เพียงบางส่วนเท่านั้น เพื่อปิดบัญชีไปเลยครับ และยังช่วยล้างประวัติเครดิตบูโร ให้กลับมาเป็นปกติด้วยนะครับ เปรียบเสมือนช่วยให้ลูกหนี้มีโอกาสเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้อีกครั้งหนึ่งในอนาคตครับ วิธีการลงทะเบียนเข้าโครงการก็ง่ายมาก ไปที่เว็บธนาคารแห่งประเทศไทย www.bot.or.th/คุณสู้ ผมลงลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์นะครับ ซึ่งในหน้าลงทะเบียนจะอธิบายรายละเอียดมาตรการจ่ายปิดจบทั้งหมด และมีปุ่มคลิกเพื่อลงทะเบียนมาตรการ หากลูกหนี้ไม่เข้าเงื่อนไข ก็ยังมีมาตรการอื่นๆ ที่แบงก์ชาติเคยออกมาก่อนหน้านี้ให้สมัครได้ด้วยครับสำหรับการลงทะเบียนจะใช้แอปไทยดีเพื่อยืนยันตัวตน หากมีข้อสงสัยทำไม่ได้ หรือไม่ถนัดลงทะเบียนออนไลน์ สามารถขอความช่วยเหลือที่สาขา หรือโทร call center ของธนาคารเจ้าหนี้ได้เลยครับ ลูกหนี้อย่าลืมนะครับ รีบลงทะเบียนภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 68 เท่านั้น และการลงทะเบียนไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใครลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว บอกเล่าเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ